Working Woman ผู้หญิงยุคใหม่ที่กำลังมีครอบครัวและวางแผนมีบุตร แต่ยังไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ Hunter จะพามารู้จักกับนี่เลย Genea Thailand คลินิกให้คำปรึกษาวางแผนการมีบุตรสร้างครอบครัว สิทธิบัตรหนึ่งเดียวจากประเทศออสเตรเลีย วันนี้นะคะ ด้านในจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่ Genea Thailand ในโซนแรกเราจะพบกับเคาน์เตอร์พี่ๆทีมงาน มีทั้งพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงล่ามภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ และในส่วนถัดไปจะมีอะไรตามมาเลยค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ นี่คือโซน Living Room ที่กว้างใหญ่ พร้อมนั่งพูดคุยให้คำปรึกษาถึงปัญหาต่างๆที่คุณกังวล และก็ยังสามารถสอบถามค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ โปรแกรมเยอะสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ห้องตรวจเพื่อไปพบกับคุณหมอแจ้นและคุณหมอปกป้อง ให้การตรวจและก็คำแนะนำเชิงลึกตามมาเลยค่ะ หลังจากที่ได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการตรวจสุขภาพเตรียมความพร้อมเบื้องต้นที่ห้องหัตถการในส่วนที่แยกออกมาเพื่อความสะอาดปลอดภัยและก็มั่นใจทุกครั้งที่มาใช้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาตรวจเลือดเตรียมความพร้อมค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเก็บสเปิร์มของคุณสุภาพบุรุษค่ะ มีสื่อ Entertainment ให้บริการครบครัน สะดวกสบายที่สำคัญรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยค่ะ และนี่นะคะคือห้องที่เป็นหัวใจหลักของทาง Genea Thailand ที่เรียกว่าทำให้แตกต่างจากที่อื่นๆเลย นั่นก็คือเทคโนโลยีเจ้าเครื่องเจอรี่ เป็นเครื่องที่ช่วยเพาะเลี้ยงตัวอ่อนค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยได้ส่งตรงลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเดียวมาจากประเทศออสเตรเลีย เป็นบริษัทแม่ที่ผลิตเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมาเองค่ะ ทำให้เรานั้นสามารถเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ก่อนที่คุณแม่จะเอาตัวอ่อนมาเลี้ยงที่ห้องนี้ ต้องไปทำการฝากไข่กันก่อนค่ะ เดี๋ยวฮันเตอร์จะพาไปดูห้องฝากไข่กัน ตามมาเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาโซนบริเวณปฏิบัติการนะคะ อย่างแรกจะต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้า เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ฮันเตอร์มาอยู่ที่ห้องเก็บไข่ย้ายตัวอ่อนแล้วก็ฉีดน้ำเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งห้องนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ มันจะมีการดมยาสลบด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยตรวจวัดว่าเรานั้นจะได้ไข่ออกมาพร้อมที่จะไปผสมจำนวนกี่ฟองค่ะ หลังจากที่ทำการเก็บไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการพักฟื้นที่ห้องนี้เลย ซึ่งการพักฟื้นเนี่ยเราจะมีพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้ว่าร่างกายกลับสู่ภาวะปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูกระบวนการขั้นตอนการวางแผนมีบุตรแล้ว บอกเลยว่าไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สำหรับคุณแม่นะคะที่กำลังเตรียมความพร้อม บอกเลยว่าที่ Genea Thailand เนี่ยหลังจากที่เราฝากไข่ไปแล้วเนี่ยสามารถ tracking ดูวิวัฒนาการของตัวอ่อนที่ผสมได้นะคะ จากห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อน ผ่านแอปพลิเคชัน Go App ตัวนี้ค่ะนี่เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะสามารถอัปเดตนะคะ การเจริญเติบโตของตัวอ่อนได้ทุกวันที่ หนึ่ง วันที่ สาม วันที่ ห้า และวันที่ หก ก่อนที่จะนำตัวอ่อนเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างกายของคุณแม่ และสามารถบันทึกภาพวิดีโอการเจริญเติบโตของตัวอ่อนได้ด้วย เรียกได้ว่าน่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังวางแผนอยู่ หรือว่าพยายามมาเกิน หนึ่ง ปีหรือ หก เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที แนะนำเลยนะคะ ให้มาที่ Genea Thailand ของเรา ใครอยากได้คำปรึกษาดีๆ ทักมาที่ Facebook Fanpage หรือโทรมาได้เลยค่ะ